สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากๆในกระทรวงยุติธรรมนะคะ คือมีการแต่งตั้งโฆษกกระทรวงยุติธรรมฝ่ายการเมืองคนใหม่
ครับ คุณศุภชัย ใจสมุทรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณศุภชัย ใจสมุทร ซึ่งเรื่องนี้เรามีแหล่งข้อมูลเป็นคำสั่งกระทรวงยุติธรรมฉบับที่ 1932568 เลยนะคะ เราจะมาลองคุยกันดูค่ะว่า การแต่งตั้งครั้งนี้เนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางใหม่ๆ ของกระทรวงบ้าง
ครับผม คือที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือเรื่องจังหวะเวลานะครับ
อือฮึยังไงคะ
คือพลตำรวจโทรุทธพล เนาวรัตน์ท่านเพิ่งเข้ารับตำแหน่งรมวยุติธรรมไปเมื่อ 30 กันยา 68 ที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ เพิ่งไม่กี่วันก่อน
ครับ แล้วพอวันที่ 1 ตุลา ก็คือวันรุ่งขึ้นเลยเนี่ยก็มีคำสั่งแต่งตั้งคุณศุภชัยออกมาทันทีเลยครับ
โอ้โห วันเดียวเลยเหรอคะ
วันเดียวเลยครับ เรียกว่ารวดเร็วมาก
แสดงว่าเรื่องการสื่อสารนี่จะถูกมองว่าเป็นเรื่องด่วนเรื่องสำคัญอันดับต้นๆเลยนะคะเนี่ย
ๆ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับผม
แล้วในคำสั่งเนี่ยค่ะเขาให้เหตุผลของการแต่งตั้งที่รวดเร็วขนาดนี้ว่ายังไงบ้างคะ แล้วทำไมต้องเจาะจงว่าเป็นโฆษกฝ่ายการเมืองด้วยล่ะคะ
อ๋อครับ ในคำสั่งก็ระบุเหตุผลไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คือบอกว่าเพื่อให้การประชาสัมพันธ์ การเผยแพร่ผลงานของรัฐบาลและก็ของกระทรวงเองเนี่ย รวมถึงการสื่อสารองค์กร การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ
ค่ะ
ให้มันเป็นไปอย่างที่เขาใช้คำว่ารวดเร็ว ถูกต้องเหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อืม รวดเร็วถูกต้องเหมาะสมมีประสิทธิภาพ
ใช่ครับ ส่วนคำว่าฝ่ายการเมืองตรงนี้นะครับ ก็น่าจะตีความได้ว่า เป็นการเข้ามาช่วยเสริม ในมิติการสื่อสารที่มันเชื่อมโยงโดยตรงกับแนวนโยบายของท่านรัฐมนตรี แล้วก็รัฐบาลชุดปัจจุบัน
อ๋อ คือเน้นเชื่อมโยบายให้ชัดเจนขึ้น
ประมาณนั้นครับผม
แต่การเน้นคำว่ารวดเร็วกับประสิทธิภาพเนี่ยนะคะ ในกระทรวงที่เกี่ยวกับความยุติธรรม ซึ่งบางทีมันต้องการความละเอียดรอบคอบสูงมากๆเลย ก็น่าสนใจนะคะ มันสะท้อนอะไรได้บ้างคะว่าทำไมต้องเน้นตรงนี้เป็นพิเศษ
ครับ ก็น่าคิดนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมองว่าการสื่อสารที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่ทันการพอ หรือว่าอาจจะยังไม่สามารถชี้แจงประเด็นที่มันซับซ้อน หรือประเด็นที่สาธารณะสนใจมากๆเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
อืม
การมีโฆษกฝ่ายการเมืองที่ทำงานใกล้ชิดกับท่านรัฐมนตรีโดยตรงเนี่ยก็อาจจะถูกคาดหวังว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้ทำให้การสื่อสารนโยบาย ผลงานหรือการชี้แจงต่างๆเนี่ยมันออกไปสู่สาธารณะได้ตรงเป้ามากขึ้น แล้วก็ฉับไวกว่าเดิม
ค่ะ เข้าใจเลย แล้วขอบเขตหน้าที่ความรับผิดชอบล่ะคะ ที่ระบุไว้ในคำสั่ง มันสะท้อนเป้าหมายเรื่องความเร็วเรื่องประสิทธิภาพนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ หน้าที่หลักๆที่เขียนไว้นะครับ ก็มีเรื่องการแถลงข่าว หรือไปร่วมแถลงข่าวในเรื่องที่เกี่ยวกับกระทรวงอะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ปกติของโฆษก
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องการให้คำแนะนำในการจัดทำแผนสร้างการรับรู้ แล้วก็เสริมสร้างภาพลักษณ์ของกระทรวงอะโดยทำงานร่วมกับหน่วยงานในสังกัดอื่น
อ่ อันนี้น่าสนใจนะคะ ให้คำแนะนำเรื่องสร้างการรับรู้ เสริมสร้างภาพลักษณ์
ครับผม แล้วก็แน่นอนก็คือปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ตามที่ท่านรัฐมนตรีมอบหมาย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ภายใต้อำนาจตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ 2534 แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 5 พศ 2545 ซึ่งก็เป็นกฎหมายหลักที่ให้อำนาจรัฐมนตรีอยู่แล้วในการบริหารกระทรวง
การให้คำแนะนำเรื่องสร้างการรับรู้และเสริมสร้างภาพลักษณ์นี่ฟังดูมันเป็นบทบาทเชิงรุกเหมือนกันนะคะ มากกว่าแค่รอตอบคำถามหรือว่าชี้แจงข้อเท็จจริงเฉย
ใช่เลยครับ มันชี้ให้เห็นชัดเหมือนกันนะครับว่าบทบาทเนี้ยน่าจะเน้นไปที่การสื่อสารเชิงกลยุทธ์ หรืออาจจะมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มากกว่าบทบาทของโฆษกประจำที่ปกติจะเป็นข้าราชการ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเน้นให้ข้อมูลข้อเท็จจริงตามกรอบงานประจำมากกว่า
ๆอ๋อ
เพราะฉะนั้นการมีคำว่าฝ่ายการเมืองต่อท้ายเนี่ยก็น่าจะยิ่งตอกย้ำความแตกต่างตรงนี้แหละครับว่าเน้นสื่อสารในมุมมองในนโยบายของฝ่ายบริหารเป็นหลักเลย
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่านี่เป็นการปรับทัพด้านการสื่อสาร ครั้งสำคัญจริง ๆ ที่เน้นความเร็ว ความชัดเจน แล้วก็การสร้างภาพลักษณ์เชิงรุก ให้มันสอดคล้องไปกับทิศทางของรัฐมนตรีท่านใหม่เลย
สรุปแบบนั้นได้เลยครับผม เป้าหมายหลักๆ ก็คือการยกระดับกลไกการสื่อสารของกระทรวงยุติธรรม ให้มันตอบสนองต่อสถานการณ์ปัจจุบัน และก็นโยบายใหม่ๆ ได้ดียิ่งขึ้นเร็วขึ้น
ค่ะ ทีนี้มันก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อเหมือนกันนะคะ คือการมีตำแหน่งโฆษกฝ่ายการเมืองเนี่ยในกระทรวงที่ถือเป็นเสาหลักด้านความยุติธรรมเลย ซึ่งบางครั้งภาพลักษณ์มันต้องดูเป็นกลางมากๆ ต้องอิสระมากๆ มันจะมีความท้าทายอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ที่อาจจะต้องบริหารจัดการนอกเหนือไปจากแค่เรื่องความเร็วหรือประสิทธิภาพที่ระบุในคำสั่ง
โอ้ นี่เป็นคำถามสำคัญเลยครับ ผมว่าความท้าทายหลักๆ เลยเนี่ย น่าจะอยู่ที่การสร้างสมดุลนะครับ
สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรคะ
ครับ คือสมดุลระหว่างการสื่อสารนโยบายของฝ่ายการเมือง ที่แน่นอนว่าต้องการความรวดเร็ว ความชัดเจน ต้องการสร้างความเข้าใจในวงกว้าง กับอีกด้านหนึ่งคือ การสื่อสารข้อเท็จจริงทางกฎหมาย หรือกระบวนการยุติธรรมต่าง
อือหือ
ๆ ซึ่งตรงนี้มันต้องการความถูกต้อง แม่นยำ ความรอบคอบ แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังอย่างสูงเลย ไม่ให้ไปกระทบกับคดีความที่อยู่ในกระบวนการ หรือว่าไปกระทบต่อภาพความเป็นกลางของกระบวนการยุติธรรมเอง
จริงด้วยค่ะ การสื่อสารที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพในบริบทนี้เนี่ย ถ้าเร็วไปหรือเน้นประสิทธิภาพทางการเมืองมากไป มันก็อาจจะเสี่ยงต่อการถูกตีความได้หลายๆ หรืออาจจะเกิดข้อกังขาเรื่องความเป็นกลางได้ง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องเลยครับ
งั้นกลยุทธ์ที่จะใช้ภายใต้โครงสร้างใหม่นี้ ก็น่าจับตามองมากๆเลยนะคะ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนกันแน่ แล้วจะสร้างความน่าเชื่อถือ ควบคู่ไปกับความรวดเร็วอย่างที่ตั้งเป้าไว้ได้ยังไง
ใช่ครับ โดยเฉพาะในยุคสมัยนี้ที่ข้อมูลข่าวสารมันไปเร็วมาก ๆ เลยนะครับ การสื่อสารของกระทรวงยุติธรรมภายใต้การนำของโฆษกฝ่ายการเมืองคนใหม่เนี่ย ผมว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเลยครับว่า จะสามารถสร้างมาตรฐานใหม่ ๆ ในการสื่อสารประเด็นที่อาจจะมีความละเอียดอ่อนหรืออ่อนไหวสูงๆแบบนี้ได้อย่างไรบ้าง
คงต้องติดตามดูกันต่อไปยาวๆเลยนะคะ ว่าการปรับกลยุทธ์การสื่อสารครั้งใหญ่นี้ จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ แล้วก็ความเข้าใจของสาธารณชน ที่มีต่อกระทรวงยุติธรรมในระยะยาวอย่างไรบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับผม